ผมเป็นคนคนหนึ่งนะครับ เวลาที่สนใจอะไรก็จะซื้อพวกอุปกรณ์ เครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นงานคอม งานไอทีงานพวก DIY งานช่างอะไรเล็กๆ น้อยๆ ไอ ด้วยความที่เราอยากเรียนรู้ อยากใส่ใจ อยากเจาะลึกรายละเอียดบางอย่างอ่ะมันต้องแบบลงทุนเนอะไอเราก็แบบพอมีทุนนิดนึงนิดนึงนะไม่มาก ก็จะพยายามสืบหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็ไปเอาเครื่องไม้เครื่องมือหรืออุปกรณ์อะไรพวกเนี้ยมา ทดลองเล่นหรือทำอะไรกอกๆแกกๆอ่ะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้พวกนั้นอ่ะ หลายๆอย่างเราก็ไม่ได้ใช้มัน หรืออาจจะใช้มันได้ไม่เต็มที่ เว้ย ก็ พอเราใช้ไม่เต็มที่ เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย เราซื้ออุปกรณ์เหล่านั้นมาทิ้ง มา โดยใช้เหตุโดยเปล่าประโยชน์หรือเปล่า ว่าแล้วก็หยิบตัวนี้มาโชว์ ไอ้ตรงเนี้ยที่ผมถืออยู่เป็นอุปกรณ์ไมค์ไร้สาย นะ ไมค์ไร้สายซื้อมาได้ประมาณ 2-3 ปีมั้ง 2-3 ปีหรือ4 ปีหรืออะไรไม่รู้แหละประมาณ 2,000 กว่าๆตอนนั้นนะ เรารู้สึกว่าเราอยากทำคลิป อยากเรียนรู้แต่เอาจริงๆนะ ใช้จริงๆจังๆงานเดียวก็คือ ประมาณ20 นาทีอะงานคุยหน้ากล้องตั้งกล้องคุย20 นาทีเนี่ยแหละ ถามว่าคุ้มไหม สำหรับผมเนี่ยบอกเลยว่าถ้าจะนับว่าใช้งานคุ้มแล้วทำเงินได้ไหมตอบเลยว่า ไม่คุ้มเลยทุกอย่างกลายเป็นศูนย์สำหรับคนประเภทแบบผมที่พูดมาอย่างเงี้ย ถ้าหวังจะเรียนรู้อะไรพวกเนี้ยแล้วไปทำเงินไปสร้างรายได้ ถ้าหวังตรงนั้นคือทุกอย่างเป็นศูนย์คือไม่ได้ครับไม่ได้ แต่ ถามว่าผมได้อะไรจากตรงนั้น คือผมมองดูว่าผมได้เรียนรู้คืออะไรคือเราได้รู้จริงๆในงานบางอย่างในอุปกรณ์บางอย่างว่ามันทำงานยังไง หลักการมันยังไงแน่นอนว่าพอเรารู้แล้วอ่ะเราไม่โดนใครหลอกแน่ๆเราไม่โดนใครหลอกแน่ๆบางคน ยกตัวอย่างดีกว่าอาจจะเป็นพวกงานช่าง เราคุยกับช่าง เราเป็น ผู้จ้าง เราจ้างช่าง ช่างบางคนนะผมบอกเลยว่าความรู้ทักษะเนี่ยน้อยกว่าผม ความรู้ทักษะน้อยกว่าผมแต่ช่างเขามีประสบการณ์ นะครับ แล้วบางอย่างและในจุดเนี้ยเราก็เมื่อเรามีความรู้ เราก็ไม่โดนใครหลอกง่ายๆ เราก็ไม่ได้แบบว่าไป ไปกับใครง่ายๆเพราะว่าความจริงเป็นยังไงเรารู้ไง ผมอยากจะบอกว่า เราลงทุนไปกับอะไรแล้วมันไม่ได้สร้างรายได้ ก็ช่างมันเถอะครับ คือเราได้เรียนรู้ ไอ้ของพวกเนี้ย โอเค ผมอาจจะซื้อมา 2,000 ผมอาจจะขายต่อมือสองได้1,000หรืออาจจะขายต่อมือสองได้500หรือพอเก็บไปนานๆหลายๆปี มันจะเป็นขยะหรืออะไร ก็ช่างมันเถอะครับ ถามว่าเสียดายเงินไหมในการซื้อของพวกนี้มาก็เสียดายเงิน แต่ถามว่าใส่ใจไหมที่จะต้องสูญมันไป วันหนึ่งมันจะกลายเป็นขยะอะไรเงี้ย บอกเลยว่าไม่ได้ใส่ใจตรงนั้นครับ เพราะว่า ถึงแม้ว่าหลาย ๆ อย่างเราซื้อมาเราสร้างรายได้กับมันไม่ได้ แต่ผมคิดว่าเราซื้อตรงนั้นมาเราได้เรียนรู้ ผมให้ราคาตรงนั้นอะคือราคาการเรียนรู้ สิ่งของที่เราซื้อมา ผมคิดว่ามันคือราคาการเรียนรู้ มันไม่ใช่ต้นทุนในการสร้างรายได้ ผมคิดแบบนั้นดีกว่า ให้คำนิยามมันคืออย่างนั้นดีกว่า คือต้นทุนในการเรียนรู้นะ แล้วยังมีอีกหลายอย่าง แต่พอมันหลายอย่าง เราอาจจะมองว่าแบบเฮ้ย มึงซื้อมาทำไม มันจะมีเครื่องอุปกรณ์งานช่าง สว่านยังพอได้ใช้ มีเครื่องตัด เครื่องเป่าลม เครื่องอะไรพวกนี้ ทั้งไร้สาย ทั้งมีสาย ก็ซื้อมา ส่วนใหญ่นะ ผมบอกเลยว่า ซื้อมาใช้ครั้งแค่2ครั้ง ที่เหลือคือการเรียนรู้ แล้วก็บางโอกาสได้หยิบมันมาใช้บ้าง ถามว่าคุ้มไหม มันไม่คุ้มนะ มันไม่คุ้มเพราะว่าเราต้องลงมือทำเอง เราต้องเสียเวลาในการเรียนรู้เอง แต่มันจะมีคุณค่าทางจิตใจที่เราได้เรียนรู้ได้ศึกษา ของพวกนี้ผมตีความให้มันเป็นมูลค่าการเรียนรู้ ผมให้ศัพท์นิยามว่ามันคือมูลค่าการเรียนรู้แล้วกัน ให้มันเป็นมูลค่าการเรียนรู้ เราอย่าไปคิดว่ามันซื้อมาไม่ได้ใช้ ซื้อมาเปล่าประโยชน์ แน่นอนว่าถ้าคุณได้ซื้อมาก่อนที่คุณจะได้ซื้อมา คุณต้องเรียนรู้ระดับหนึ่งละ พอคุณได้จับอุปกรณ์อะไรพวกนี้ที่คุณซื้อมาเนี่ย ผมยกตัวอย่าง มันเป็นของกระจุกกระจิกอะ่ะ ผมไม่ได้หยิบเครื่องมือช่างมาให้ดูนะ เพราะว่ามันอยู่อีกห้องหนึ่งมันรกมาก ผมคิดว่ามันคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ ผมเหมือนผมจะใช้คำนี้บ่อยไปนะ การเรียนรู้ ผมพยายามเหมือนคล้ายๆกูหลอกตัวเองเปล่าวะ กูหลอกตัวเองว่ากูได้เรียนรู้ อ๋อเหรอ อยู่นี่ อยู่นี่ <coughs> ผมคิดว่าเราซื้อมาได้เรียนรู้ แล้วก็ ได้ต่อยอด พัฒนาทักษะใน อุปกรณ์เฉพาะทางอะเออจริง ๆ แล้วได้เรียนรู้แล้วได้ลองได้จับได้ปฏิบัติงานเล็ก ๆ น้อยๆไอการทำอย่างนั้นอะเรารู้แล้ว ว่าเราทำแล้วมันพลาดตรงไหน เราอย่าไปหวังว่า ซื้อเครื่องมือมาเครื่องมือหนึ่งอะผมจะยกตัวอย่างไว้ ไอ โทรศัพท์เครื่องนี้เป็นเครื่องมือ ที่ว่ามันเป็นสว่านหรืออะไรก็ได้ เจาะเจาะเจาะเข้าไปแล้วทำอะไรเข้าไป เราก็อย่าไปคาดหวังว่าไอ้สิ่งที่เราทำอะ มันจะสำเร็จ หรือว่ามันจะสวยงาม <coughs> ไม่อยากให้มองว่ามันต้องสำเร็จหรือว่ามันจะต้องสวยงาม ผมอยากให้คนที่มีอะไรคิดคล้ายๆ ผมเนี่ยในการซื้อของการใช้ ให้มองแค่ว่า เฮ้ย เราพอทำได้ว่ะ เราพอทำได้ในอุปกรณ์ ในอะไรที่เราซื้อมาหรือที่เราได้เรียนรู้ เราคิดว่า เออ เรา การที่เราแค่พอทำได้อะมันคืออะไรที่เก่งแล้วนะ เออ เพราะว่า ของบางอย่างอะ มันต้องใช้ เวลาในการ พัฒนาทักษะค่อนข้างเยอะ นะ เราต้องใช้เวลาในการพัฒนาทักษะค่อนข้างเยอะ อย่าไปหวังว่า มันจะ work ใน 10 ครั้งแรก มันจะสวยงาม ใน 10 ครั้งแรก หรือว่า มันจะไม่เละเทะผมบอกเลยว่าไองานช่าง โดยเฉพาะงานช่างนะ มันจะเป็นอะไรที่เละเทะและห่วยแตกมากเลย เวลาเราซื้ออะไรพวกนี้มาทำเอง แต่นั่นแหละครับ มันมีความสุขทางจิตใจ แล้วก็ มันได้เรียน อะผมยกเลย อันดับแรกคือมีความสุขทางจิตใจ อันดับสองได้เรียนรู้ อันดับสามพอเรียนรู้แล้วก็ไม่โดนใครหลอกไง เพราะว่าเราเรียนรู้ และอันดับสี่คือเราได้ลงมือทำจริง เรามีประสบการณ์ ทั้งสี่ห้าอย่างที่ผมพูดมานะมันคือมูลค่าการเรียนรู้ นะ แต่อาจจะมีบางอย่างที่เราซื้อมาแล้วใช้ไม่คุ้ม มันต้องมีแล้วมันใช้ไม่คุ้มจริง ๆ แต่ก็คือช่างมันเถอะครับ เพราะว่าเราได้เรียนรู้นั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าไอการเรียนรู้ มันทำให้คุณต้องเสียเงินหรือพังเละเกินไปไม่เป็นท่า อันเนี้ยก็อยากให้มองดีๆว่า ถ้าเรียนรู้ไม่ไหว ทำไม่ได้จริงๆก็ แค่เรียนรู้เฉยๆก็ได้ เรียนรู้แบบไม่ต้องซื้ออะไรนะ แล้วหลายๆอย่างก็แบบ ไปซื้อหาแบบสำเร็จรูปหรือไปจ้างคนที่เขาทำเป็นจริงๆ ที่ผมพูดเรื่องนี้เพราะว่าวันนี้ ผมได้ทำงาน DIY เล็กๆน้อยๆนะ ผมก็เลยอยากจะมาพูด เพราะว่ามันมีเครื่องไม้เครื่องมือหลายอย่างอะที่ผมซื้อมาแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ก็เลยคิดถามในใจตัวเองว่า เฮ้ยที่กูซื้อมามันคุ้มไหมวะ ก็เลยคิดไปคิดมา เออ มันก็คุ้มอ่ะ เพราะว่าถ้าอย่างวันเนี้ย ต้องจ้างคนอื่นมาทำอ่ะ ก็ต้องรอ มาเปล่าก็ไม่รู้ ทำเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอองานออกมาจะดีหรือเปล่า บางคนน่ะทำไม่เป็น บางคนทำอะไรไม่เป็น แต่ชอบเรียกตัวเองว่าเป็นช่าง นะ คือทำอะไรไม่เป็น ผมอาจจะพูดแรงไปนิดนึง ผมเปลี่ยนเป็นแบบว่า พอทำเป็นนิดหน่อย เออ พอบางคนเนี่ยพอทำเป็นนิดหน่อย แต่เวลาคุยเนี่ยพูดเหมือนเป็นช่าง หรือว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์และฝีมือตรงนั้นมากเลย คนพวกนี้เยอะมากนะ เพราะว่าเจอคนเหล่านี้เยอะมาก ผมเลยต้องแบบพยายามเรียนรู้ด้วยตัวเอง ยังไงคลิป Turn Back Time Talk วันนี้ก็เป็นคลิป เรียวๆ สั้นๆ สั้นเปล่า ตอนนี้กี่นาทีแล้ว ตอนนี้ก็ ไม่รู้กี่นาทีแล้วก็ เป็นคลิปประมาณนี้ครับ ก็ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้คนที่ชอบซื้อของซื้ออุปกรณ์ซื้อเครื่องมือนะ อย่าหยุดซื้อ ถ้าคุณชอบเรียนรู้ ผมบอกได้แค่นี้เลย แล้วบนโต๊ะ คอมเนี่ย ผมเนี่ยของอะไรกระจุกกระจิกเนี่ย ผมเจอมาอีกอันละ เป็น ไม่โฟกัส กล้องไม่โฟกัส มันก็จะเป็น อ้าว กล้องโฟกัสหลุดเลย มันก็จะเป็น สายไฟจุกจุกจิกจิกถามว่าใช้ไหมก็ใช้ทีสองทีครับ ส่วนใหญ่เก็บ ยังไงก็ คนที่ชอบเรียนรู้ก็อย่าหยุดเรียนรู้ นะ แต่ถ้าเสียเงินเยอะ ก็พัก เนี่ยแม่งเยอะจริง เหมือนว่าจะได้แบบว่า อารมณ์แบบตอนซื้ออันเนี้ย เหมือนแบบเฮ้ยกูจะได้เป็น ช่างภาพมือเก่า นะอุปกรณ์แม่งระดับบางอย่างนะคนบางคนน่ะ อุปกรณ์แม่งระดับพรีเมียมระดับโปรเลย แต่สร้างรายได้ไหมไม่สร้าง นะ ก็ไม่แปลกครับสมัยนะเห็นคนทำคอนเทนต์ทำคลิปทำอะไรแล้วมันก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ย กูก็อยากทำบ้างอ่ะมันก็ไม่แปลกนะ ใครๆก็อยากเป็นคนดังเป็นคนรู้จัก อยากเป็นที่ยอมรับนะ ก็ลองกันไปเหมือนกับที่ผมทำอยู่เนี่ย บางทีมันก็ความสุขทางใจครับ ยังไงคลิปวันนี้เท่านี้ก่อนแล้วกัน พูดไปออกจะเพ้อแล้วนะ ไว้เดี๋ยวคลิปหน้ามาคุยมาเล่ากันใหม่ สวัสดีครับ ปิดตรงไหน หาปุ่มก่อน